แก้มบุ๋มเผยครอบครัวเคยล้มละลาย เป็นนักแสดงสาวสวยน่ารัก ที่ต้องบอกเลยว่าคุณพ่อห่วงมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับสาวแก้มบุ๋มปิยาดา ลูกสาวของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างชัยกร สิทธาชัย ที่ต้องบอกเลยว่าคุณพ่อของเธอนั้นห่วงลูกสาวมากๆ ซึ่งก่อนหน้านี้สาวแก้มบุ๋มไปถ่ายละครเจอพิธีกรดาราพูดแซวว่าเท่าไหร่ทำนองสองแง่สองงามทำให้แก้มบุ๋มโทรไปบอกคุณพ่อ ปรากฏว่าน้องชายบุกไปถึงกองละคร เพื่อเตือนดาราพิธีกรคนนั้นมาแล้ว ถึงกับต้องยกมือไหว้ขอโทษ ก็เลยบอกว่าอย่ามายุ่งอีก ซึ่งวีรกรรมของลูกสาวของคุณพ่อนั้นก็เยอะมากๆ จนหนุ่มๆไม่กล้าเข้าใกล้สาวแก้มบุ๋มเลยละค่ะ แต่เมื่อสาวแก้มบุ๋มเติบโตเป็นผู้ใหญ่คุณพ่อของเธอก็ให้อิสระในการใช้ชีวิตของสาวแก้มบุ๋มเพิ่มขึ้นทำให้สาวแก้มบุ๋มได้มีโอกาสทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก ซึ่งนอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว สาวแก้มบุ๋มยังเปิดคาเฟ่สัตว์สำหรับคนรักสุนัขอีกด้วย นอกจากนี้เธอยังมักจะออกมาไลฟ์สดขายของออนไลน์ อยู่เป็นประจำอีกด้วย เป็นสาวสวยที่ขยันมากๆ แต่ถึงอย่างไรสาวแก้มบุ๋มก็ยังคงไม่ทิ้งงานในวงการบันเทิง เพราะว่าเป็นสิ่งที่เธอรัก และถึงแม้ว่าชีวิตของสาวแก้มบุ๋มจะดีๆ แต่เธอก็ต้องเจออุปสรรคไม่ต่างจากคนอื่น ซึ่งที่ผ่านมาสาวแก้มบุ๋มยังได้ออกมาเปิดเผยว่าครั้งหนึ่งครอบครัวของเธอก็เคยประสบปัญหาล้มละลาย จากครอบครัวที่อบอุ่นและร่ำรวย กลับกลายเป็นล้มละลายเหลือเงินติดบ้านแค่ ห้าพัน บาท นั่งมองหน้ากันไปมาไม่รู้จะทำยังไง และวันหนึ่งก็มีคนแก่มาขอความช่วยเหลือ บอกที่บ้านน้ำท่วม พ่อแม่ด้วยความสงสารก็เลยให้เงินคนแก่ไปทั้งหมดเลย ทั้งๆที่บ้านเราก็เกือบไม่รอด แต่หลังจากนั้นอาจเป็นเพราะว่าผลบุญที่ได้ ส่งผลให้ครอบครัวของสาวแก้มบุ๋มผ่านพ้นปัญหาการเงินตรงนั้นมาได้ทำให้มองเห็นลู่ทางการทำมาหากิน ขายเครื่องสำอางเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วในยุคที่ไม่มีโซเชียล ไม่มีประกาศขาย แม่วิ่งไปขายเอง ขายกระทั่งในปั๊มน้ำมัน จนปากต่อปากขายดีจนได้ทุกอย่างกลับมา จนทำให้ครอบครัวกลับมาร่ำรวยเหมือนเดิม ภายในระยะเวลาไม่นาน ที่สำคัญบ้านหลังนี้ใจบุญทุกคน ต้องเรียกว่าคนดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้จริงๆค่ะ